ผลนะคะ และก็สสธีรรัตน์จากเขตลาดกระบังด้วยค่ะ พร้อมทั้งนำขนมมาให้พี่น้องด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะค่ะ
ครับ
ตอนนี้แวบออกมานะคะ มีประชุมอยู่
ครับก็ท่านก็เห็นว่าพี่น้องมารวมตัวกันในวันนี้นะครับก็มาให้กำลังใจพวกเรานะครับครับอันนั้นก็คือสิ่งที่ผมพูดถึงวิกฤตทางเศรษฐกิจนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้รัฐบาลใหม่มาแล้วซึ่งมีนโยบายไม่แตกต่างอะไรกับพรรคไทยรักไทยนะครับแต่พี่น้องครับมองหน้าไปสบตาไปก็ยังเห็นว่าหลังจากการเข่นฆ่า ทั้งปล้นทั้งฆ่าและก็จองจำเสรีชนของเราไปในปี 2553 นะครับปีนี้ถึง 3 ปีแล้วนะครับแต่ความบอบช้ำนะครับความบอบช้ำจากการกระทำการของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและรัฐบาลทรราชในครั้งนั้นยังดำรงอยู่ทุกอนูเนื้อนะครับเพราะฉะนั้นยังยืนยันอยู่ได้ว่าวันนี้ประเทศไทยยังอยู่ในวิกฤตเศรษฐกิจอย่างเต็มรูปแบบครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าเราจะมีรัฐบาลนะครับที่เป็นรัฐบาลมาจากเสียงส่วนใหญ่ถึง2 ปีนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวิกฤตตัวนี้ ก็จะต้องอาศัยอำนาจของสภานะครับนำพาประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชนออกจากวิกฤตไปได้นะครับส่วนวิกฤตตัวที่3นะครับพี่น้องจำไม่ได้นะครับวิกฤตการเมืองคือวิกฤตข้อที่1ที่การรัฐประหารสร้างกับเรานะครับก็คือรัฐธรรมนูญปี 2550 วิกฤตข้อที่2ก็คือวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ มีการปิดสนามบินนะครับทำให้นายทุนชาติส่วนหนึ่งนะครับประสบความเสียหายแล้วก็ส่งผลเป็นลูกโซ่ให้กับประชาชนอย่างทั่วหน้านะครับอันนี้เป็นวิกฤตเศรษฐกิจและวิกฤตตัวสุดท้ายครับวิกฤตตัวสุดท้ายก็คือวิกฤตประชาชนครับพี่น้องครับวิกฤตประชาชนเป็นเช่นไรนะครับวิกฤตประชาชนก็คือหลังจากการรัฐประหาร มีประชาชน ที่ออกมาต่อต้านการรัฐประหารครั้งนั้นอย่างมากมายนะครับและที่สุดก็รวมตัวกันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นและก็ก่อร่างสร้างรูปในนามของกระบวนการคนเสื้อแดงนะครับถึงวันนี้นอกจากคณะกรรมการนปช.แดงทั้งแผ่นดินแล้วยังมีคนเสื้อแดง
อาจารย์ดีใจไหมครับวันนี้
เกิดขึ้นเหมือนกับเห็ดในหน้าฝนนะครับเกิดแดงกลุ่มนั้นเกิดแดงกลุ่มนี้นะครับเกิดเสื้อแดงเกิดขึ้นมากมายนะครับแต่การเกิดขึ้นของพี่น้องเสื้อแดงเกิดขึ้นพร้อมกับการออกมาต่อสู้แต่สิ่งที่เราได้พร้อมกับวิสัยทัศน์และการตื่นรู้ของประชาชนก็คือนักโทษการเมืองพี่น้องจำได้ไหม
ดีใจไหม
เราได้นักโทษการเมืองนะครับนักโทษการเมืองมิใช่เพียงแค่ผู้ที่ถูกจองจำคุมขังอยู่ในคุกอยู่ในตารางเท่านั้นนะครับตามข้อมูลของศูนย์ประชาชนหรือว่าสปช.นะครับเรารวบรวมคดีความไว้ทั้งหมดถึง 1,880 กว่าคดีนะครับเพราะฉะนั้น
โอเคครับหอมปากหอมคอครับ